นครนายกเปิดสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครนายกแห่งใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่สัญจรไปมาใกล้กับเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และรอยเชื่อมต่อจังหวัดใกล้เคียง ที่สถานีขนส่งโดยสารจังหวัดนครนายกเลขที่ 193 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายจิรุตม์ วิศาลจิตร อธิบดีกรมการขนส่งทางบก และนายณัฐพงศ์ ศิริชนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้ร่วมกันเป็นประธานในพิธีเปิดสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นสถานีผู้โดยสารแห่งใหม่ที่ก่อสร้างบนพื้นที่กว่า 5 ไร่ โดยคุณชัชวาล มั่นเพชร เจ้าของที่ดินที่ได้บริจาคที่ดินในการก่อสร้างสถานีขนส่งผู้โดยสาร เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารและผู้ใช้บริการทั่วไป ซึ่งที่เดิมเป็นสถานีขนส่งศรีเมือง ซึ่งอยู่ในพื้นที่การจราจรหนาแน่น จึงได้ทำการก่อสร้างใหม่ขึ้น ทั้งนี้นางสาวทวีพร เพิ่มทวี ขนส่งจังหวัดนครนายก พร้อมคณะได้ให้การต้อนรับ พร้อมกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการก่อสร้างสถานีโดยสาร พร้อมชมบรรยากาศการก่อสร้าง ซึ่งเป็นสถานที่เหมาะตั้งอยู่บนถนนบายพาสก่อนถึงสี่แยกเข้าสู่ถนนหลักสายนครนายกน้ำตกนางรอง ซึ่งเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย อีกทั้งเป็นการกระจายการจราจรลดความหนาแน่นให้กับประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวกันทุกวัน จากนั้นประธานในพิธีได้ร่วมกันปลูกต้นราชพฤกษ์ขาว และต้นรัตนพฤกษ์บริเวณทางเข้าออกหน้าสถานี ก่อนที่พระสงฆ์จะเจิมอาคารและประพรมน้ำพระพุทธมนต์และมอบประกาศเกียรติคุณแก่คุณชัชวาล มั่นเพชร ผู้บริจาคที่ดินในพิธีดังกล่าวได้มีผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมากเข้าร่วมในพิธี ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน